อ้าวสวัสดีครับอาจารย์บอล
สวัสดีครับ
มื้อนี้เฮาอยู่ไสครับ
อยู่บ้านห้วยลึกครับอำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ
อ้าวมาหยังครับมื้อนี้
มื้อนี้มาแห่กลองยาวครับแห่บาย
เอ้าเป็นมือกีตาร์หมอลำหมู่แม่นบ่คือสิได้มาแห่กลองยาว
รับจ็อบครับ
รับจ็อบครับ
บ่ได้จ้างไปเบิดครับบ่ได้ค่าขนม
เอาครับพี่เส้นเจ้าของว่ารับงานหยังแหน่ครับ
ก็ช่วงนี้ก็ว่างหลายมื้อครับเดือนนี้ ไปเบิดครับว่าจะจ้างบ่จ้างก็ไป
ลำซิ่งก็ไปลำหมู่ก็ไป
ไป ร้านก็
กลองยาวก็ไป
ร้านก็ได้
รับแทนล้านก็ไป
ก็พอได้อยู่มั้ง
อ่า
<laughs> คันบ่พ้อเพลงใหม่หลาย
อ่า
ก็พอได้อยู่ครับ
นอกเหนือจากงานวงก็ไปได้ครับถ้า
แม่นครับ
ถ้ามันบ่ตรงมื้อเนาะ
แม่นครับแบบทีมก็มีครับ
วางแผนได้สบาย
แบบเดี่ยวก็ได้
อืม
แบบทีมก็ได้
ครับ
ครับ ก็นี่ล่ะ <laughs> มื้อนี้มาแห่ มื้ออื่น
ความรู้สึกเป็นจั่งใดครับมื้อนี้
มื้อนี้บ่
แม่น
คือยังฝนสิตกนี่นะ
<laughs> บ่บ่ความรู้สึกอ่าความรู้สึกที่สิมาแห่กลองยาวนะเพราะว่าคุมื้อคุมื้อนี้ก็เล่นแต่ลำหมู่เนาะก็เราก็ยืนแต่อยู่เทิงฮ้านเวทีนะมื้อนี้เราก็สิมาแบบว่าเรามาแห่เขาเจ้าสิตันกลองตันนั้นตันนี้เดะเรายืนแห่เดะจั่งซี้นะ
ตื่น อ๋อ แม่นครับ
เออ
ก็ตื่นเต้นแหน่ครับบ่ได้แห่โดนแล้ว
เออ
ตั้งแต่มาอยู่หมอลำหมู่นี่ <laughs> บ่ได้แห่บ่ได้หยังเลย จักสิไปนำเพิ่นได้บุล่ะมื้อนี้ก็ดาย
คิดไม่ออกบอกเต้ยโขงเรา
<laughs> เต้ยอย่างเดียว
เอาครับอายุจักปีแล้วครับเนี่ย
สิบแปดสิสิบเก้าแล้วครับ เดือน
เกิดเดือนไหนครับ
เดือนเจ็ดครับ เดือนกรกฎา
อ๋อนี่นะครับนี่แหละผมก็ฝากผลงานอาจารย์บอลลูนนะครับกีตาร์ครับหมอลำนามวิหคครับเพิ่นอยู่ตั้งแต่วงตั้งใหม่พุ่นเด้
อืม
จงรักภักดีต่อวงครับ
ตั้งแต่ปีแรกนะครับ
ก็ จั่งใดก็ฝากติดตามจั่งแหน่เด้อครับพี่น้องเอ้ยอาจารย์บอลลี่บอลลูนกีตาร์ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ